ถ้าใครเป็นแฟนเพลงของนักร้องหนุ่มโจอี้ภูวศิษฐ์จะรู้เลยเป็นคนรักสุนัขตัวจริงนะคะ เลี้ยงเองก็หลายตัวค่ะพอมีข่าวการทารุณกรรมสัตว์ด้วยวิธีที่โหดร้ายอย่างการใช้น้ำร้อนราดโจอี้ก็ดูจะรับไม่ได้อย่างแรงโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะว่าไม่มีสิทธิ์ทำสิ่งมีชีวิตอื่นเจ็บป่วยด้วยความโกรธไม่พร้อมก็อย่าเอาน้องมาเลี้ยงแน่นอนว่าคอมเมนต์ในโพสต์เห็นด้วยกับโจอี้แบบเอกฉันท์ค่ะ เมื่อวานคนดังหลายคนออกมาแสดงจุดยืนเรื่องนี้นะคะเช่นอดีตผู้ประกาศข่าวคนดังค่ะนารากรติยานยนต์นะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เลี้ยงสุนัขและก็รักเอามากๆทั้งโพสต์ทั้งไลฟ์คุยเรื่องนี้จริงจังพร้อมมองว่าเจ้าของที่ทำกับสุนัขแบบนี้ไม่ควรเลี้ยงสัตว์ใดๆอีกเลย ส่วนนักปั้นดาราสายรักสัตว์ค่ะอุ๊บวิริยะพงษ์อาจหารช่วงนี้เคลื่อนไหวเรื่องสัตว์ตลอดไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้นะคะนักแสดงสาวใบเฟิร์นอัญชสาโพสต์ผ่าน X ในบัญชีใบเฟิร์นรักสัตว์บอกเลยว่าไม่กล้าดูคลิปและนึกถึงสภาพจิตใจของสุนัขมากๆใครติดตามข่าวนี้จะพบนะคะว่าสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้ตัวนั้นซนค่ะเจ้าของที่ก่อเหตุเลยไม่ค่อยสนิทสนมด้วยเท่าไหร่แต่เรื่องนี้ค่ะทรายอินทราเจริญปุระโพสต์แสดงความเห็นไว้ในแฟนเพจของตัวเองนะคะว่าในมุมหนึ่งก็เข้าใจความกดดันในครอบครัวของเจ้าของแต่หมาไซพลังเยอะค่ะขุดเล่นน้ำซึ่งก็เป็นธรรมชาติของเขาซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับโลกโซเชียลนะคะว่าสุนัขพันธุ์นี้ซน active และอาจจะสอนยากผู้เลี้ยงจึงต้องเข้าใจนิสัยและพฤติกรรมเฉพาะของสายพันธุ์ไม่พร้อมอย่าเลี้ยงค่ะ
แผลเยอะแผลเยอะไหมคะ แล้วสาเหตุของการที่โดนกระทำเพราะอะไรคะ?